สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ช่อง NidPapai ก็จะขอพาทุกคนไป ชมเส้นทางจากสะพานพ่อคุณผาเมืองหรือสะพานห้วยตองที่หลายๆคนรู้จักถึงจุดตรวจอุทยานน้ำหนาวนะคะ เส้นทางสายนี้ที่เขาเรียกว่าเส้นทางเชื่อมสองภาคนั่นเองค่ะ ถนนเส้นนี้มีระยะทางขึ้นเขาทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้น สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรและ ผู้ใช้เส้นทางด้วยนะคะ ค่ะตลอดเส้นทางจากสะพานห้วยตองไป จุดตรวจอุทยานน้ำหนาวนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่มีความคด ความโค้ง ขึ้นเขาลงเขาตลอดระยะทาง ห้าสิบสี่ กิโลเมตรเลยนะคะ ดังนั้นผู้ใช้เส้นทางสายนี้ ก็จะต้องขับขี่ด้วยความมีสติค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ รถจะต้องมีความพร้อมมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ถนนเส้นนี้น่ะมันก็จะมีความสวยงามมากเลยทีเดียวละค่ะ สวยแต่อันตรายนะคะค่ะ ทุกคน ใช้เส้นทางสายนี้ก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชม ความสวยงามและก็ สภาพถนนกันนะคะว่ามันมีความคดโค้งขึ้นเขาลงเขายังไงค่ะ ตามไปดูเลยนะคะ ค่ะการขับรถขึ้นเขาลงเขาแบบนี้นะคะ ค่ะก็ต้องมีสมาธิเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ พอดีอันนี้ก็ เราไม่ได้ขับนะคะ ก็มีน้องช่วยขับให้ เราก็ได้ถ่ายทำแล้วก็ชมความงามของ สองข้างทางที่มีป่าเขาเขียวชอุ่มนะคะ แล้วก็ข้างทางก็จะมี ร้านค้า ร้านอาหาร จุดชมวิวให้กับพวกเราด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถพักเหนื่อยได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราขับรถมาเป็นระยะเวลายาวนาน เราก็อยากจะยืดแข้งยืดขาก็สามารถ พักได้นะคะ ค่ะ ก็มีข้อแนะนำนะคะว่าเวลา ขับรถขึ้นเขาลงเขานะคะสำหรับเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาค่ะ ก็มีข้อควรปฏิบัติอยู่ประมาณ เจ็ด ข้อนะคะ ก็คือว่า ข้อที่หนึ่งห้ามใช้เกียร์ว่างค่ะ สอง ห้ามเหยียบคลัตช์ สาม ห้ามแซงทางโค้ง สี่ ใช้เกียร์ต่ำ ห้า ห้ามใช้เบรกตลอดเวลาค่ะ หก ขับรถชิดขอบทางด้านซ้ายและ เจ็ด ควรให้สัญญาณเตือนรถที่อาจสวนมาค่ะ ข้อมูลจาก ออโต้อินโฟ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อแนะนำนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ขับรถ ในเส้นทางที่ขึ้นเขาลงเขาแบบนี้ นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไกลนะคะ เราก็ต้องมีการเตรียมรถด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ต้องรู้จักเส้นทาง นั่นก็คือการศึกษาเส้นทางที่เราจะ ไปนะคะ แล้วก็ต้องเอ่อรู้จักรถด้วยค่ะ เราต้องรู้จักรถของเราให้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เรียนรู้เรื่องการ ใช้ Engine Brake ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ ในขณะที่เราขับรถนะคะ เราก็จะต้องมีสติอย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ใช้สมรรถนะรถให้ถูกต้องด้วยค่ะ แล้วก็เรียนรู้จังหวะในการขับขี่ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเว้นระยะห่างระหว่าง รถนะคะ เผื่อกรณีฉุกเฉินค่ะ ค่ะสำหรับเส้นทางสาย สะพานห้วยตองถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนี้นะคะ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่เลยล่ะค่ะ ก็มีตั้งแต่จุดชมวิวสะพานห้วยตอง จุดชมวิวเขาปากช่อง ผาแดง ถ้ำผาหงส์ ภูกุ่มข้าว ภูฮี น้ำตกพลานบา น้ำตกทรายทอง แคนยอนน้ำหนาว แล้วก็ยังมีอีกหลายๆที่นะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจก็ สามารถที่จะแวะเข้าไปชมได้นะคะ โดยอาจจะอาจจะค้นหาจาก จี พี เอส ก็ได้ค่ะ ค่ะอีกสักครู่นะคะ เราก็จะเดินทางเข้าถึงจุดตรวจอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วนะคะ ค่ะ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้คงจะเป็น ไกด์ไลน์หรือเป็นข้อมูลให้กับ เพื่อนๆที่สนใจจะใช้เส้นทาง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวถึงสะพานห้วยตองหรือจากสะพานห้วยตองถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ ค่ะ ก็ ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง NidPapai เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนท่องเที่ยวอย่างมีความสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ